สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ เมืองโคเบนะครับ เมืองท่านะครับ จังหวัดเคียวงะนะครับ วันนี้มีกิจกรรมกันด้วยนะครับ คนญี่ปุ่นทำกิจกรรมกัน วันนี้คนมาเยอะมากเหมือนกันครับ ตรงนี้สะพานเชื่อมนะครับ เป็นสะพานที่ ว่ายาวที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ สะพานแขวนระยะทางประมาณ 4 กิโลนะครับ เมื่อก่อนเขาเคยใช้ เรือข้ามฟากนะครับ แต่เรือไปล่มทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับทำเป็นสะพานแขวน ยาวนะครับ ระยะทางเกือบ 4 กิโล มองไปแล้วสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเขาทำกิจกรรมกันนิดนึงนะครับ มี คนตกปลานะครับ เยอะ ด้วย สวยงามนะครับ น้ำทะเลสวยสะอาดไม่มีเศษขยะเลยนะครับ ญี่ปุ่นเมืองเขาสวยงามนะครับ สะอาดขยะมองไปนี่แทบไม่มีเลยครับ สวยงาม โกเบเป็นเมืองท่าเมืองหนึ่งที่สำคัญนะครับ มีชื่อเสียงครับ ของจังหวัดเคียวงะ แต่คนมักจะรู้จัก เมืองโกเบมากกว่านะครับ มากกว่าจังหวัดเคียวงะด้วยซ้ำไปครับ โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ จะคุ้นชินกับคำนี้มาก โคเบ บรรยากาศ อันนี้คือหน้าร้อนบ้านเขานะครับ ตอนนี้ผมว่าเย็นสบาย อย่างกับหน้าฝนบ้านเรานะครับ หน้าฝนบ้านเรายังร้อนกว่าเขาอีก
เหมือนนกไอ้นั่นน่ะนกอะไรอะไรวะที่ดูสารคดีอ่ะที่หน้าอกมันใหญ่ๆอ่ะ ฝั่งนี้โอเคอยู่นะ
ข้างบนสะพานนะครับรถวิ่งได้ทั้งหมดมี6เลนนะครับ6เลนด้วยกัน เมื่อ20กว่าปีที่แล้วนะครับโคเบแผ่นดินไหว แรงมากนะครับ 7.2 ริกเตอร์คนตายไป 6,000 กว่าคนนะครับ แต่ตอนนี้เมืองเขาก็กลับมาสวยงามฟื้นตัวได้ไวมากนะครับ
มา ไม่ถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายธรรมดาแล้ว
ยัง
อ่า